เข้าสู่ช่องแดง ชาแนล อีกรอบหนึ่งนะครับ FC เสียงรถปิดประตูนะครับ เราต้องไปดูนะว่า เกิดอะไรขึ้น อ้าว เอ๊ะ ใครนะครับเนาะ เอาพอลลี่
จ้า
เอา เห็นแวบๆว่าไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลกลับมาแล้ว
เหรอ
กลับมาก็ไปเอาข้าวไปให้เจ้าคุณ
อ๋อ
ก็เลยมา เมื่อกี้นี่แหละ
นึกว่าเป็นอะไรป่วยกระทันหัน เห็นเขาว่าอย่างนั้น
มันแพ้เนี่ย
ฮะ เหรอ โอ้โห
แล้วมัน
เนี่ยนะ
แล้วมันเต็ม
ยุงไปนอนที่ไหนยุงกัดขนาดนั้น
เนี่ยเลยเต็มหมดเนี่ย
เหรอ โอ้โห
<laughs>
ไม่
แล้วมัน
ไม่เป็นอะไรนะ
เอาหมอบอกว่าแมลงกัดต่อย
เอาไปนอนที่นาเลยเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่ไปหาหน่อไม้แล้วมันเพิ่งจะบวมขึ้นเพราะว่า
เหรอ
หมอบอกว่าอักเสบแล้วก็แพ้รุนแรง
อ๋อแผลรุนแรงเนาะ
ฉีดยาไปเข็มหนึ่งแล้วก็
เหรอ
อันนี้บวมเลยนะนี่
มันคันไหม
แข็งเป๊กเลยเนี่ย
เหรอโอ้
คันพอคัน
เหรอ
พอเกา
เอ้าแล้วเกามันก็ยิ่งไปสิ
พอเกาเสร็จแล้ว มันจะออกร้อนเหมือนเหมือนเวลาเราเตะหน้าผากเวลาเราเป็นไข้อะ
โอ้ อ๋อเหรอ โอ้ย
ร้อนวูบวูบ
เหมือนคล้ายๆไฟลามทุ่งหรือยังไง คล้ายๆอย่างนั้นเลยเหรอ มันคันเจ็บๆไหม
เจ็บ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าตอนมันคันนะเกามันมาก
เหรอ
พอเลิกเกา
โอ้แสบ
<laughs> พอเลิกเกาแล้วทรมาน
เอาไอ้นี่ได้ไหมเอาอย่างคาลามายอย่างอะไรเนี่ย มันจะชุ่มเย็นไม่ใช้เลยเหรอ
เขามียาของเขาเลย
เหรอ
มัน
โอ้ย
ถ้าเกามากก็
ไม่แพ้แพ้อะไรเนี่ย
ติดเชื้อ
แพ้อะไร
แพ้แมลง
แมลงอะไร
ประจำตัวเลยใช่ไหมพี่มันเป็นประจำตัวเลยว่า
ไม่พี่เพิ่งเป็น
ไม่ใช่
เป็นครั้งแรก
แมลงอะไร
ตอนแรกอะหนูอะบอกว่ายุงหรือเปล่า
อืม
แล้วทีเนี้ย หมอเลยบอกว่ามันจะมีแบบว่าอย่างเนี้ย มันจะมีรอยกัดอะพี่แดงเนี่ย อย่างเงี้ย
ใช่ไหม
มันเหมือนมีรอยกัดอะเป็น
อุ้ยหรือมันอยู่ข้างใน
ไม่
เหรอ
มันกัดจากข้างนอกนี่แหละ
อ๋อ
แล้วมันจะเป็นเหมือนรอยฟันแมลงอะไรสักอย่าง
อ๋อเหรอ
เนี่ยไอ้ทุก
อุ้ยแต่มันกัดเยอะมากเลยเหรอ
ทุกอันก็เป็นเหมือนกัน
อุ้ยแมลงนี่มันกัด
เนี่ยแต่เรา
มันกัดเป็นกลุ่มขนาดนี้เลยเราก็ต้องเห็นตัวมันดิ
แต่ว่า
เราจับตัวมันได้จะได้มาเอามาศึกษา
ยุงหรือเปล่า
เออ
ทีนี้มันก็กัดในพวกร่มผ้าอะไรด้วยไง
เหรอ เอ้าเราไม่เห็นเหรอ
เนี่ยเราไม่รู้
ว่าเป็นแมลงอะไร
เพราะว่าหมอถามว่าไปทำอะไรมา
อืม
เราก็บอกว่าเราไปหาหน่อไม้
อืม
ไปหาหน่อไม้ที่มาทำดอง
อ่า
แล้วหนูก็ถามว่า วันแรกที่ไปหาหน่อไม้ทำไมไม่ขึ้นไม่มีอาการคันไม่มีตุ่มไม่มีอะไรเพิ่งจะเป็นเมื่อคืนนี้
เอาแต่ก่อนเป็นอยู่ไหม
ไม่เคยเป็น
ไม่เคยเป็นเลย อ๋อเหรอ
แล้วทีนี้ก็หมอเลยบอกว่ามันเพิ่งจะอักเสบแล้วก็เพิ่งจะเหมือนกับว่า เชื้อมันเพิ่งจะไอ้นี่
สะสม
เชื้อมันเพิ่งจะออกอาการอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แสดงว่าโดนกัดมาวันหนึ่งแล้วอ๋อแต่เราก็ไม่รู้แล้วมันตัวอะไร
หนูน่ะคิดว่าเป็นยุง
ยุงนี่แพ้ยุงเหรอเอาแต่แพ้ก็ต้องแพ้แต่แรกสิ
เพราะว่า ตอนที่โดนกัดนะเรารู้สึกอยู่ว่าตอนที่เราเข้าไปหา
คัน
ว่ายุงอ่ะเยอะ
อ๋อยุงเยอะใครมันกัดไอ้เราก็โดนกัดมาตั้งนานแล้วไม่ใช่ยุงมันไม่ใช่ไม่เคยกัดมันก็กัดเราทุกวันอยู่แล้ว
นั่นแหละหนูก็เลยงงว่า ถามหมอว่ายุงใช่ยุงหรือเปล่าหมอระบุไม่ได้ว่าเป็นชนิดไหนแต่ว่ารู้ว่าเป็นแมลง
แมลงแค่นั้นเอง
แมลงกัดต่อย
นี่โอ้โหตายแล้วลูก
ก็ปวดเลยนะ
เหรอ
มันตึงอ่ะมันปวด
โอ้มันตึงเลยเหรอ
ตอนแรกว่า
ผมเกาอะสิ
เกา
เกา เราทนได้ไหมที่เราไม่เกาอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
เวลามันคันขึ้นมาแล้วโอ้ไม่ได้เลย
เหรอ
ต้องเกา
เอาไม่ เราหาตัวไอตัวประคบร้อนๆอ่ะมาทำไม่ให้เกาเราไม่เกาเราเอาอันนั้นประคบเอาได้ไหมไม่ให้มันคันเนี่ย
ไม่ได้มันก็ต้องเกาอ่ะไม่เกาก็คือลูบแบบนี้ก็ยังดีไง
คือเราไม่เกาพอเกาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเห่อไปเรื่อยมันก็อักเสบใช่ไหมล่ะ
ถ้าเกาอ่ะถ้าเกาแล้วพอหลังเลิกเกาจะออกร้อนวูบ
นั่นเลยนั่นเลยสินั่นคือมันคันแล้วไงมันแสบเพราะเราเกามันหนักไง
หมอบอกว่าห้ามเกาถ้า
ห้ามเกาใช่
แผลข้างนอกติดเชื้อแล้วยิ่งจะ
ใช่
ไปกันใหญ่
ใช้ผ้าพันได้ไหม
ไม่เขาให้ยามาแล้วแล้วก็ฉีดยาแล้วก็นี่ก็ยุบมากแล้วนะนี่
อ๋อเนี่ยนะ
คือยุบมากแล้วนะ
เนี่ยนะ
ตอนนี้ไปโรงพยาบาลนะกว่านี้นะจ้ำมันเลยบังคับหนูไปอ่ะ ตอนแรกคือเรา
ตอนแรกคิดว่าแพ้น้ำไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ นึกว่าไปแพ้ที่จำปาดงโน่นอะไรแพ้น้ำ
ไม่เพราะว่า หนูคันตั้งแต่ก่อนจะอาบน้ำเมื่อคืนนี้
อ๋อ
หนูคันเริ่มคันเริ่มมีตุ่มขึ้นตั้งแต่ก่อนจะอาบน้ำ
อ๋อ
ไม่น่าเกี่ยวกับน้ำ
เหรอแต่มันไม่เป็นตุ่มใสๆ
ก็เป็นแบบเนี้ย
เหรอ
แต่ว่าอันนี้มันยุบนะ
เหรอ
ตอนแรกมันจะแดงแบบ
เออ
แดง
แดง
กลัว
ตุ่ม
ไม่ใช่
ไม่เห็นตุ่มแบบนี้นะแล้วตอนนี้ตุ่มมันก็
มันเป็นที่กำลังฮิตกันยังไง แต่ว่าไอ้ตัวนั้นเป็นตุ่มใส
ๆอันนั้นมันฝีดาษใช่ไหม
เออมันเป็นตุ่มใสๆ
หนูก็ว่า
แต่มัน
จะโชคดีขนาด
มันจะโชคดีขนาดนั้น <laughs> มันจะขึ้นทั้งตัว มันจะขึ้นทั้งตัวไอ้ตัวนั้นขึ้นบานเลยขึ้นหน้าขึ้นตาขึ้นหมดแล้วตั้งแขนตั้งขา
แค่เอวลงไป
เหรอโอ้
หลังกับช่วง
เหมือนเราผ่า
หน้าผาก
เหรออ๋อเหมือนเราผ่าไอ้ดงไอ้ที่มันคันๆนะดง ไอ้หญ้าที่มันคันเออดงหญ้าดงอะไรไปอย่างนั้นนะ
แต่มันก็น่าจะคันตั้งแต่วันแรกไหม
เหรอ
ไม่ไม้ไผ่มันคันอยู่นะพี่
ไม่ใบมันก็คันไอ้หญ้าเยอะก็ใช่เลย
พี่เกิดกับไม้ไผ่กับ เออนี่ไงพี่คือไม่เคยมีอาการแบบนี้ไง
ก็ถ้ามันแพ้แต่แรกมันก็คงแพ้ไปแล้ว
ถ้าแพ้มันก็ต้องแพ้แต่แรกอืม
ถูก ถ้าแพ้แต่แรกมันแพ้ไปแล้วแต่คราวนี้เราหาสาเหตุ
ไม่ถ้าสมมุติว่าแพ้ขนหน่อไม้น่ะใช่ไหมมันก็จะมีขนทิ่มอยู่มันต้องมีหลักฐานอยู่อันนี้มัน
เออ อ่าใช่อ่า เรารู้สึกไหมว่ามันกัดเนี่ย
คือ รู้อยู่ว่ายุงกัด
รู้แค่ยุงกัด
เออแต่มันไม่คันตอนแรกนะ
อ๋อ
มันไม่รู้สึกคัน
โอ้
มันแค่เป็น จุดแดงๆเล็กๆนะแม่พี่
อืม
ว่าเป็นรอยกัดยุงอ่ะแต่ว่ามันเพิ่งเห่อขึ้นเมื่อคืนนี้อืม
เออ ต้องหาอะไรเย็นๆน่ะประคบไปคือทามันมียาทามาไหม
มีเขามีครีมให้ทามา
เออ เออ
กินข้าวกันยัง
กินแล้วกินแล้ว
คุณป้าทำไม
อ๋อ <chuckles>
มา
โอ้
ปกติ
ซื้อ
ย
ถ้าเป็นอย่างเนี้ยผมจะต้มน้ำร้อนน้ำอุ่นก็มีน้ำร้อน
กับข้าว หมอเขาไม่ให้ทำอะไรเขาให้ทายาเขา
เหรอ ทายาเขาอย่างเดียวอ๋อคือเราไม่ต้องเกาเอาง่ายๆ
มันมีทั้งยากินแล้วก็ยาทา
เอาง่ายๆว่าเราไม่ต้องเกาอะถ้าเกามันก็ยิ่งไปเนาะ
แต่ที่ก็ดีขึ้นมากเลยนะฉีดยาเข้าไปแล้วดีขึ้นดีขึ้นมันไม่คันอ่ะ
อืม โอ้ถ้าไม่คันก็ดีแล้วเพราะถ้าไม่คันเนี่ยเราก็ปล่อยมันไป
มันรู้เออมันรู้สึกว่ามันดีขึ้น แต่มันแค่มันบวม
เออ
แล้วมันตึงอ่ะ
คือยิ่งเกายิ่งบานถูกไหมยิ่งเกายิ่งไป
อืม
แล้วหมอนัดเขาให้ไปดูอาการไหมพี่คนนี้
เออ
ไม่เขาบอกว่ากินยาเดี๋ยว 2-3วันก็หายเออ
อ๋อ แล้วก็น่าจะยุบ อ๋อเขาพูดอย่างงี้เลยนะ
อืม
โอ้นี่เขาเคยคนมาเป็นแบบนี้เหรอ
ไม่เขาบอกว่ามันเป็นเพราะแมลงนะมันไม่ได้อะไร
อืมใช่ไหม
เพราะเราไม่มีโรคประจำตัวอย่างถ้าเป็นเบาหวานหรือเป็นอะไรเนี่ยเขาก็ต้องนัดไปดูอีกแต่เราไม่มีโรคประจำตัว
อืม อ๋อ
เลยเออ
เออ
ก็เลย กินยา พอหายแล้วก็เลิกกินแล้วก็หายเลยจบเลย
จบอ๋อ ไม่ใช่เราจะกลับมาเป็นอีก
ไม่ไม่
เดี๋ยวต้องดูอีกว่าเออมันจะมีแพ้อีกเปล่า
ต้องดูอาการอีก 2-3 วัน
เออ
แต่ตอนกลางวันน่ะเหมือนจะไม่ไหวจริงๆนะ
เหรอ
หายใจก็เหมือนขัดๆเหมือนยังไงไม่รู้อะ
อ๋อ อืม
ตอนที่ยังไม่ฉีดยานะ
เหรอ
ตามบอกไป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 
โอ้มันเป็นหนักขนาดนั้นเชียวเหรอ
เออมันแบบ
มันพิษมันแรงขนาดนั้นเชียวเหรอ
มันด้วยความเราไม่ได้นอนไง
อ๋อ
พี่แดงมันเพลีย
ร่างกายมันอ่อนเพลีย
อ๋อมันเพลีย
คือแบบจะนอนทีก็ คันขึ้นอีกละ ก็ลุกขึ้นมา
อ๋อ อ๋อเกาอยู่งั้นนะ
เกา
โอ้โฮถ้าเกามันก็เห่อสิ
เหมือนแบบว่า10 นาทีแล้วก็เริ่มคัน
อืม
เกาแล้วก็ พอนอนกำลังจะหลับ
โอ้โฮ
คันอีกแล้ว
อา
เออ มันก็เลยไม่ได้นอน
โอ้มันต้องหาอะไร
แทบไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนเออ
เหรอโอ้โฮ ยิ่งเกามันก็ยิ่งเป็นแผลสิยิ่งอักเสบ
หนูก็พยายามไม่ได้เอาเล็บเกาแบบพยายามลูบเอา
อืมเหรอ โอ้ก็ลูบทั้งคืนแหละเพราะมันไม่สะใจเท่าเกานะ
ลูบแบบแรงๆนะ
ลูก
เหรอ
ไม่ใช่ไม่แต่ไม่ใช้เล็บนะลูบแบบ
อ๋อ อ๋อ โอ้อ๋อ
ขยี้ผิวเลย
เออ
เพิ่งเคยเป็นเกิดมา40 ปี
เหรอโอ้โฮ
ก็ยังงงตัวเองว่าแพ้ยุงก็เป็นด้วยเหรอ
ไม่พี่
เออมัน
เมื่อก่อนทำไมไม่เห็นเป็นเลย
ใช่แต่ก่อนคงไม่เป็นไงแต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่มันอาจจะไม่ใช่ยุงก็ได้
เออ
ใช่นะผม
เนาะ
เออมันไม่ใช่ถ้า
คิดว่าไม่ใช่อยู่
เนาะ
ยุงแล้วมันก็กัดเรามาแต่เด็กแล้ว
ใช่เพราะว่าหมอก็บอกว่าระบุไม่ได้ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนไม่ใช่
มันกัดมาแต่ เออ
ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นยุงก็เขาบอกว่าเป็นแมลง
เหรอ นั่นน่ะสิ
แมลงหรือสัตว์ กัดต่อย
เออ โอเคแล้วไปพักผ่อนเถอะไป
ค่ะ
นะ ไปพักผ่อนเถอะนะครับ
กินข้าวด้วยกันดิ
เอาเลย เอาเลย กินเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ก็นี่นะครับ FC ก็
พอลลี่ก็ไปหาหมอ แล้วก็
เออ
หมอให้ยามาทานะฮะ สรุปไม่แน่ชัดว่า ไม่แน่ใจว่า
เป็นยุงหรือเปล่า
หรือว่าอะไรนะฮะ โอเคครับผม
ก็นี่นะครับ FC ก็คลิปนี้นะครับ ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ FC ครับ